อารมณ์ดีคิดถึงคนเก่าๆบรรยากาศเก่าๆจิตใจดีน่ารัก นะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยู่ตลอดเวลาถือว่าประตูแห่งความสุขเปิดนะมีความสุขจ้ะบางทีก็คนเก่าเพื่อนเก่านะคะหวนมาทักทายบางคนก็มีความสุขดีกับลูกเต้าลูกหลานอ่ะเดี๋ยวได้รับข่าวดีประตูเงินก็เปิดนะจะเงินเล็กเงินน้อยก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวสะสมไปเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีอะไรที่รออะไรที่อยากได้นะเดี๋ยวจะได้ข่าวนะคะสี่ห้าดี วันที่หกประตูก็เปิด นะคะตำแหน่งแฟนระวังแฟนป่วยช่วงนี้แฟนหงุดหงิดง่ายไหมแฟนป่วยอยู่หรือเปล่าหรือว่าแฟนมีเรื่องเครียดๆนะคะตำแหน่งบริวารลูกเต้าก็ถือว่าโอเค นะในโดนบอกว่าเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่เปลี่ยนซิมใหม่เปลี่ยนของใหม่เปลี่ยนอันเก่ามาเป็นของใหม่ของเราก็ได้นะคะประตูวันที่เจ็ดปิดนะระวังในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้ง ระวังเรื่องอีโก้ทะเลาะเพราะผู้ชายทะเลาะเพราะงานนะคะตำแหน่งแม่ไม่ค่อยดีบางทีก็ทะเลาะกับแม่หรือทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะช่วงนี้ปวดฟันไหมปวดฟันเสียวฟันโรคเก่าๆก็บางทีก็กำเริบบางทีก็ตึงมือตึงตามตัวนิ้วชานะคะใจกำลังเด็ดเดี่ยวใจกำลังมีเรื่องตัดสินใจนะคะกับปัญหาอะไรบางอย่างในนี้มันบอกว่าถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วแหละคนวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะเด็ดเดี่ยวมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของงาน เออมันขึ้นเลยว่าถึงเวลาต้องจัดจัดการถึงเวลาต้องเซ็นสัญญาถึงเวลาต้องลุยไพ่หนึ่งดาบเนี่ยวิ่งสู่เขาวงกตนะเนาะอะไรก็ตามที่มันแบบยากๆอะไรก็ตามที่ต้องจัดการอะไรก็ตามที่ต้องคุ้นคิดคิดวนไปวนมาเนี่ยถึงเวลาที่คุณจะต้องเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวแล้วเป็นอย่างนั้นไหม นะคะเออเห็นแบบใจอ่อนแบบนี้เถอะเห็นแบบว่าอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้เถอะพอถึงเวลาเอาจริงขึ้นมาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะชาววันพุธนะคะประตูเศรษฐีเปิด อุ้ยแต่เวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้ามีน้องหมาน้องแมวมีบริวารอยู่กันหลายคนที่บ้านเนี่ยบางทีก็ต้องระวังหมาแมวบริวารลูกเต้าอาจจะป่วยได้ด้วยเหมือนกันสวัสดีอาม่าค่ะนะคะประตูเพลิงแอบมารอนะวันที่สิบ วันที่เก้าประตูเปิดประตูเรื่องเงินเปิดนะคะ วันที่สิบน้อยอกน้อยใจไม่สบายระวังหน้ามืดนะบางทีก็บางทีมันเหมือนจะดีอะเนาะคนเก่าทำให้ยิ้มเรื่องเก่าทำให้ยิ้มอยู่ดีเรื่องเก่าก็ทำพิษด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงช่วงวันที่สิบนะจ๊ะ นะอ่ะใบสุดท้ายขึ้นมาดีจ้ะไพ่แบบนี้เงินหมุนคล่องแคล้วคลาดปลอดภัยโยกย้ายปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นพิมพ์รับ ดวงคุณค่ะเออบางทีจะพิมพ์ว่าอะไรดีนะพับพิมพ์รับความโชคดีเวลาที่แบบอันไหนไม่ดีก็ ขอให้ร้ายกลายเป็นดีก็ได้เลียนแบบอาจารย์นกเขาหน่อยอะไรดีก็ขอให้ดียิ่งขึ้นอันนี้ดวงดีคุณจะมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนสังคมก็ได้นะนะคะจะซื้อง่ายขายคล่องเงินสะพัด นะ ยิ่งถ้าคุณปรับปรุงตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานด้วยแล้วดี บางคนก็เป็นจังหวะของการปรับมุมบ้านใหม่ จัดบ้านใหม่ ต่อเติมบ้านใหม่นะ ทำตรงนั้นปรับตรงนี้ เปลี่ยนมุมจาน เปลี่ยนมุมถ้วยอะไรอย่างนี้แล้วแต่ถามว่าดีไม่ดี คนค้าขายให้ขยันเลยต้นสัปดาห์เนี่ยยอดมันจะอืดๆหน่อย แต่ปลายสัปดาห์หรือตั้งแต่ช่วงวันที่ เจ็ดแปด เป็นต้นไปเนี่ยเริ่มสะพัดแล้ว เพราะฉะนั้นขยันเนาะคนค้าขาย คนทำงานประจำคุณจะจัดการกับปัญหาได้ แต่คุณจะเจอคนคิดลบ คนที่ทำให้หงุดหงิด บางทีก็เป็นเรื่องของคนอื่นด้วย คุณอย่าใจดีไปช่วยเรื่อง ของคนอื่น อย่าไปฟังคนอื่นเยอะ เพราะในนี้มันบอกว่าจะทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่น อาจจะมาจากเรื่องเก่าเรื่องเดิมก็ได้นะ ใจดีช่วยคนอื่นมากเกินไปก็มีปัญหา ใจดีวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าอ้าวซวยแล้วเขาเอาคำพูดเราไปพูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบไหนก็ตามเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะ เออ นะคะ แต่รวมๆยังถือว่าโอเค แฟนเนี่ยกำลังคิดเรื่องเงินเรื่องทองนะ เขากำลังคิดในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการจับจ่าย เขาอยากจะมีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้นเพื่อคนในครอบครัวพวกคุณด้วยบางทีคุณก็ต้องช่วยเขาด้วยเหมือนกันเนาะ เออ แล้วเขาก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรดี แต่ถ้าแฟนกำลังคิดที่จะลงทุนทำอะไรที่แบบมัน มันเกินตัวหรือต้องกู้หนี้หรือยืมสินมา อันนี้อาจจะต้องเตือนเขาสักนิดนึงนะ ถ้าเตือนได้นะคะ ช่วงนี้บางทีคุณจะรู้สึกว่าแฟนแอบคิดลบด้วย แฟนแอบหวงเงินด้วย แฟนแอบหวงตัวด้วย แต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะ เพราะว่าแฟนเนี่ยหลายๆคนเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้เรา แต่บางทีถ้าเรื่องเงินเรื่องทองเขาอาจจะเป็นคนที่จะละเอียดรอบคอบ จะใช้อะไรเขาจะคิดเยอะนิดนึง เออ นะคะ เนาะ แต่ถ้ารักคนผิดก็เหนื่อยนิดนึง คนมีคู่ระวังทะเลาะกันนะจ๊ะ ประตูงานยังเปิดอยู่ ออกจากงานเปลี่ยนงานเนี่ยมีฟิลขึ้นมาเลยนะ แต่บางคนก็เป็นจังหวะของการพักงานเกษียณ หรือกำลังเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเตรียมไปเที่ยว เป็นจังหวะของการพักกันเนาะ ช่วงสิ้นปีแล้วสิ แต่บางคนก็พักตั้งแต่ตอนนี้แล้วเหรอ เอ๊ยยังไงรีบพักไปไหนนะคะ ประตูเงินยังเปิดอยู่ เงินได้จากผู้ชายคนหนึ่ง เงินได้จากอำนาจตำแหน่งหน้าที่นะคะ เงินยังได้จากการออนไลน์ เงินอะไรที่เคยได้ยังได้อยู่และมีแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีขึ้นด้วย แต่อยู่ที่การบริหารจัดการของคุณ ถ้าเครียดเรื่องเงินอยู่รอดนะ ถ้าเครียดเรื่องของการค้าขายว่าจะขายคล่องไหมคล่องนะ ถ้ามีปัญหาติดขัดในเรื่องของงานจัดการได้นะ ถ้าคิดว่าจะเดินทางจะโยกย้ายจะอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ดีจ้ะ มีวันไม่ดีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ นะ สุขภาพสัปดาห์นี้ระวังโรคเก่าโรคเดิมปวดฟันเสียวฟัน ความรักคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ หลายๆคนปรับตัวกันรักกันมากขึ้น เอ่อ ยิ่งทะเลาะกันยิ่งปรับตัวยิ่งคุณอ่อน ต่างคนอ่อนต่างคนปรับดีรักเหนียวแน่น แต่บางคู่ถ้ามีปัญหารักผิดคนนะคะ บางทีจะมีปัญหารักๆเลิกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิก คนโสดจะมีคนเข้ามาก็สลับมานั่นแหละนะคะ อยู่ที่ตัวเองน่ะจะเอาแบบไหน ช่วงนี้คุณจะใส่ใจดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะ คุณจะดูทันสมัย คุณจะดูน่ารัก คุณจะดูหน้าใส คุณจะโอเคแหละ เนาะ เออ ไม่รู้แฟนเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะ ก็อยู่ที่เราเลือกนะจ๊ะ อ่ะครบเนาะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนเหลือง โทนม่วง การทำบุญเสริมดวงจริง ถ้าพี่หวานยกหน้าไพ่ขึ้นมา คุณรู้สึกชอบสีไหน เอาเซนส์คุณเลย เพราะว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยจิต นะคะ เออ จิตมองตรงไหนจับตรงนั้นแหละดีสำหรับเรา แต่โชคไม่ค่อยเด่น มีหลายตัวเหลือเกินนะสำหรับบางคนเนี่ยบางทีมันเหมือนจะโดนจะโดนอยู่แล้ว แต่ไม่โดนประตูมันใสนะ แต่มันปิดนะตัวเองนะ เพราะฉะนั้น อย่าเล่นเยอะนะจ๊ะ เนาะ เลขตามหน้าไพ่ห้าหกหนึ่งจ้ะ สัปดาห์นี้วิธีการเสริมดวงคือพูดดีๆพูดเพราะๆอย่าชวนใครทะเลาะ อย่าว่าเรื่องเก่า ห้ามด่ากระจายนะ เออ ถ้าใครชอบบ่นชอบว่าเนี่ย สัปดาห์นี้ถ้าฮึบๆหน่อยเนี่ยดีนะจ๊ะ เสริมดวงเนาะ ห้าหกหนึ่งจ้ะ เลขตามหน้าไพ่นะ สื่อนำโชคไม่มานะจ๊ะ